สั่นสะเทือนวงการส่วยสัญชาติ อนุทิน บุกเชียงใหม่ แฉขบวนการสวมสัญชาติเชื่อมโยง จีนเทา และข้าราชการบางราย เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ข่าวอาชญากรรมแต่เป็นภัยร้ายที่กัดกินความมั่นคงของชาติ มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นและทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญกับอนาคตของประเทศไทยทุกคน เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2568 เวลา 14:45 น.ณ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 จังหวัดเชียงใหม่ นายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้แถลงข่าวสำคัญเกี่ยวกับการกวาดล้างยาเสพติด และการทลายขบวนการสวมสัญชาติครั้งใหญ่ในพื้นที่ภาคเหนือ โดยมีรัฐมนตรีและผู้บัญชาการตำรวจระดับสูงเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง รายชื่อผู้เข้าร่วม นายณพินทร์ ศรีสันพาง พลตำรวจโทรุทธพลนวรัตน์ พลโทอดุลบุญธรรมเจริญ นายทรงศักดิ์ทองศรี นายศักดาวิเชียรศิลป์ นายภูมิวิสารเกษมสุข พลตำรวจโทกฤตาพลยี สาคร พลตำรวจโทณัฐศักดิ์ชวนาสาย นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า นายกเดินทางมาเพื่อแสดงความมุ่งมั่นของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาการทุจริตที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศอย่างจริงจัง และจะไม่ยอมให้มีการประนีประนอมใดๆทั้งสิ้น เรื่องนี้สืบเนื่องมาจากกรณีการทุจริตเรียกรับผลประโยชน์ในการขอมีสถานะคนต่างด้าวเข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมายตามมติคณะรัฐมนตรีวันที่ 29 ตุลาคม 2567 ซึ่งสื่อมวลชนขนานนามว่า ส่วยสัญชาติ รัฐบาลมองว่านี่คือการบ่อนทำลายหลักนิติรัฐนิติธรรม และเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศโดยตรงจึง ตั้งการให้กระทรวงมหาดไทยเร่งตรวจสอบและแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน นายกอนุทินกล่าวว่าวันนี้ 5 หน่วยงานหลักได้แก่กรมการปกครอง ตำรวจสอบสวนกลาง สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ ปปท.สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.และกรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI ได้ร่วมกันเปิดปฏิบัติการ ตัดหมอกวิงแหง เพื่อตรวจสอบและปราบปรามขบวนการทุจริตที่เกี่ยวข้องกับการให้สิทธิอาศัยถาวรแก่คนต่างด้าว โดยมิชอบ และนี่คือจุดที่น่าตกใจ จากการสืบสวนขยายผลพบว่าขบวนการนี้มีความเชื่อมโยงกับกลุ่มจีนเทา ซึ่งเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติหยอก หางร้ายแรง นายกยังได้อธิบายเพิ่มเติมว่ามติคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับส่วยสัญชาติเกิดขึ้นในช่วงที่ตนดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย แต่ในช่วงที่เริ่มกระบวนการยื่นขอสถานะตนไม่ได้อยู่ในตำแหน่งใดของฝ่ายบริหารเมื่อกลับมารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเต็มตัวจึงสั่งการให้กรมการปกครองดำเนินการตรวจสอบ และเอาผิดผู้กระทำผิดทันทีเหมือนกรณีที่อำเภอฝาง ซึ่งมีผู้ใหญ่บ้านเรียกรับเงินจากผู้มีสิทธิปัจจุบันถูกลงโทษให้ออกจากราชการแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ถือเป็นความน่าอับอายและความเลวร้าย เพราะขบวนการนี้ ซึ่งมีเจ้าหน้าที่รัฐบางรายร่วมอยู่ได้ไปหาประโยชน์จากสิทธิของประชาชนกลุ่มเปราะบางกว่า 4.8 แสนคนที่รอคอยสถานะทางกฎหมาย และสัญชาติไทย มานานกว่า 30-40 ปีทั้งที่ประเทศไทย ได้รับการชื่นชมจาก UNHCR ในการยุติสถานะไร้รัฐไร้สัญชาติ แต่กลับมีผู้ฉวยโอกาส หาผลประโยชน์จากความเดือดร้อนของคนกลุ่มนี้ นี่คือการกระทำที่ขัดต่อหลักมนุษยธรรมอย่างร้ายแรง ที่สำคัญคือมีการใช้ช่องว่างของระบบทะเบียนราษฎร และระบบสัญชาติ ไปเอื้อประโยชน์ ให้กลุ่มจีนเทานี่คือเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ โดยสิ้นเชิง เพราะเป็นการเปิดทางให้อาชญากรรมข้ามชาติ และธุรกิจผิดกฎหมายเข้ามาปลอมแปลงตัวตน และมีผลกระทบโดยตรงต่อความมั่นคงของประเทศ ซึ่งรัฐบาลจะทำทุกทางเพื่อไม่ให้เกิดขึ้นอีก นายกกล่าวอย่างหนักแน่น จากข้อมูลของกรมการปกครองและหน่วยงานที่ร่วมสอบสวนพบว่าอำเภอเวียงแหงเป็นพื้นที่ที่มีการทำทุจริตลักษณะนี้มาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี 2554 เคยมีการจับกุมปลัดอำเภอในคดีลักษณะเดียวกันถูกลงโทษจำคุก 5 ปีรวมถึงคดีในปี 2563 แต่กลับเกิดขึ้นซ้ำอีกในปีนี้นี่คือเหตุผลที่ต้องล้างบางให้สิ้นซากไม่ให้มีการกระทำผิดซ้ำอีกการจับกุมครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่กระทรวงมหาดไทยออกหมายจับระดับนายอำเภอที่เกี่ยวข้องกับการทุจริต ในระบบทะเบียนราษฎร ซึ่งสะท้อนให้เห็นเจตนารมณ์ของรัฐบาลว่า เราตั้งใจจริงเอาจริง และจะไม่ปกป้องคนผิดไอ ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งใดก็ตาม นายกย้ำว่าในฐานะนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ยืนยันจะเดินหน้าแก้ไขปัญหานี้อย่างเด็ดขาดทำบ้านของเราให้สะอาดฟื้นฟูความเชื่อมั่นของประชาชน และปกป้องความมั่นคงของประเทศไทยอย่างเต็มกำลัง นอกจากเรื่องส่วยสัญชาติแล้ว นายกยังได้กล่าวถึงผลการปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ภาคเหนือ ซึ่งเป็นเส้นทางลำเลียงยาเสพติดสำคัญจากต่างประเทศเข้าสู่ประเทศไทย โดยในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาหน่วยงานด้านความมั่นคงทหารตำรวจปปส.รวมถึงฝ่ายปกครองได้บูรณาการกำลังอย่างเต็มรูปแบบ ทั้งด้านข่าวกรองการปิดล้อมตรวจค้นการสกัดกั้นตามเส้นทางธรรมชาติ และการขยายผลไปถึงผู้สั่งการและเครือข่ายทางการเงิน ผลการปฏิบัติการในรอบล่าสุดมีความคืบหน้าอย่างเป็นรูปธรรม โดยสามารถยึดของกลางยาเสพติดเป็นจำนวนมากทั้งยาบ้ายาไอซ์และสามารถจับกุมผู้ต้องหาในขบวนการลำเลียง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องพร้อมพยานหลักฐานที่สามารถนำไปขยายผลต่อยอดได้ นายกกล่าวว่าความสำเร็จในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเดินหน้าปราบปรามยาเสพติดอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ด้วยปฏิบัติการตัดวงจรทั้งระบบตั้งแต่ผู้ผลิตผู้ลำเลียงผู้ค้ารายย่อยไปจนถึงเครือข่ายการเงินที่อยู่เบื้องหลังเพื่อนำตัวผู้กระทำผิดเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมให้ถึงที่สุด ขอชื่นชมเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้เกี่ยวข้องทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นเสียสละและทุ่มเทแรงกายแรงใจในการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง การปฏิบัติหน้าที่ของทุกท่านถือเป็นแบบอย่างแห่งความรับผิดชอบ และเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อให้สังคมไทยปลอดภัยและปลอดยาเสพติดอย่างยั่งยืน นายกกล่าวด้วยความขอบคุณ นายกกล่าวว่ารัฐบาลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตำรวจภูธรภาค 5 และหน่วยงานของรัฐทุกภาคส่วน ขอเชิญชวนประชาชนทุกคนร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในภารกิจสำคัญนี้ทั้งการแจ้งเบาะแสดูแลคนในครอบครัว ด้วยความรักความเข้าใจสนับสนุนการบำบัด และร่วมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดเพื่อปกป้องลูกหลานของเรา และเพื่อสังคมที่ปลอดภัยสำหรับทุกคน พร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรีได้ตรวจดูของกลาง และรับทราบรายงานความสำเร็จของการดำเนินการปฏิบัติการตัดหมอกเวียงแหง การดำเนินคดีกับขบวนการนำคนต่างด้าวมาสวมตัวและทำหลักฐานเท็จ ในพื้นที่อ.เวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ และผลการปฏิบัติงานด้านการปราบปรามยาเสพติดคดีรายสำคัญในพื้นที่พ.5 จำนวน 3 คดีได้แก่ สถานีตำรวจภูธรเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายตรวจยึดยาบ้า 6 ล้านเม็ดรถยนต์ 1 คัน สถานีตำรวจภูธรดอกคำใต้ จังหวัดพะเยาจับผู้ต้องหา 1 คนรถยนต์ 1 คันยาบ้า 5 ล้านเม็ด กกสสพจวเชียงรายจับผู้ต้องหา 2 คนตรวจยึดไอซ์ 20 กระสอบรวมประมาณ 500 กิโลกรัม รวมทั้งได้ตรวจดูรถยนต์ ซึ่งเป็นของกลางในคดียาเสพติดด้วย คำถามชวนคิด คุณคิดว่าการทุจริตสวมสัญชาติส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างไรบ้าง และคุณมีข้อเสนอแนะอะไรในการป้องกันและแก้ไขปัญหาเหล่านี้อย่างยั่งยืน ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย